อานนท์อยู่ไส แล้วละบ่ ฟ้าวๆมา สวัสดีครับ
หาเงินไปซื้อเลขก่อนนะ ห่วย เงินกูอยู่นี่หาร้อยไปใส่ละ ว้าหาเงินหาย มึงมึงลูกนี่มึงตายแน่ บักไดลักมึงมึงเสร็จแน่มึงตายมึงตายแน่ลูกนี่
ไปเจ๊ไปเมื่อ
เมื่อก่อนเลยอ้ายเฮ็ดงานอยู่
ครับครับไปซื้อขนมกินกันเด้อ
มึงบ่กลับพร้อมน้องบ่จ่า
บ่ดอกจ้า สิปัจฉิมแล้ว เราต้องประชุมกันก่อนตั่ว
ผู้สาวสิเอาหยัง อ้ายสิซื้อของให้มื้อนี้อ้ายรวย
โอ้ คือมีเงินหลายแท้
ครับสวัสดีครับ
อานนท์สิไปใส่
ไปไปเล่นกับหมู่
มื้อนี้คือได้เงินไปซื้อขนมหลายแท้
ก็เงินที่น้องเก็บไว้นั่นเด้
เงินมันหลายปานนี้บ่ ซื้อขนมนั่นแหมเหรอ เอ ง แน่นี่เงินนี่หยังนี่อนุนฮะสลายแท้ ได้มาแต่ไสเก็บไว้หลายปานนี้บ่ หูจักลักเงินลักทองแต่เงินหลายปานไผสอนไผสั่งไผสอนนึงอนุนไผสั่งไผสอนให้ลักเงินพอเงินแม่นบ่ดีหูบ่ กูบ่ได้สั่งได้สอนให้มึงเป็นโจรมึงจะเฮ็ดโตแนวนี้มื้อนี้กูสิตีมึงตายเลย หูบ่หืมหืมบ่ลองอย่าเฮ็ด หืม มื้อนี้ตีมันตายจอนไดก็บ่จำหืมเป็นหยังจังบ่จำจักเทื่อ จำไว้เด้อบัดนี้มึงอย่าเฮ็ดจักเทื่อมึงอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อนุ่นสอนไดก็บ่จำหืมเป็นหยังจังบ่จำจักเทื่อ หลังมึงอย่าเฮ็ดจักเทื่อ
แม่จะตีน้องให้หยังนี่
มันลากเงินตัว ก็น้องมึงนี่มันหัดเป็นโจรมันเกิดอยู่โรงพยาบาลมันอยากไปนอนในคุกกูสิเอามันตาย เอาน้องมึงมากูสิตีมันเจอกูจังสิจำมันนี่
ตีแล้วมันสอนให้น้องเป็นคนดีอยู่บ่แม่มาตีผมแทนนี่มา
มึงอย่าท้ากูได้เจ้ มึงเคยได้ยินบ่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนี่ฮะ
แม่นอยู่แม่คนคิดสุภาษิตนี่เขาก็เก่งเนาะรักงัวให้ผูกรักลูกให้ตี
โบราณเขาสอนมามึงบ่เคยได้ยินบ่
เจ้าฮักงัวเจ้าเกี่ยวหญ้าให้งัวกินสุเช้าสุแลงผูกมันไว้แต่อยู่ในคอก แม่เจ้าเลี้ยงงัวไว้เพื่อหยัง
เลี้ยงไว้ขายนี่ล่ะ
เลี้ยงไว้ขายเลี้ยงเพื่อสิเอาเงิน แล้วเจ้าเอาลูกมาเปรียบเทียบกับงัวแบบนี้มันบ่ได้เด้แม่ฮักงัวบ่ขายฮักลูกให้กอด เจ้าก็บอกน้องด้วยเหตุผลนี้ก่อนติล่ะ แม่ได้เขาไปถามน้องดีๆแล้วบ่ น้องมันยังน้อยก็อาจสิคิดผิดไปบ้าง เฮาครอบครัวเดียวกันก็ใช้เหตุผลคุยกันก่อนติล่ะแม่
กูก็สอนอยู่นี่ล่ะ
แต่บ่แม่นแบบนี้เด้แม่เด็กน้อยทุกคนเขาก็อยากเป็นคนดีเบิดนั่นล่ะ แม่ต้องค่อยๆสอนสอนไปเรื่อยๆ อีกอย่างนะแม่ตั้งแต่เจ้าจับโทรศัพท์มาเจ้าก็เปิดโลกกว้าง บ่ค่อยมีเวลามาสอนน้องเลย สวัสดีครับ น้องมันต้องการเวลาได้แม่ มันต้องการคำแนะนำที่ดีจากแม่แล้วก็จากครอบครัวเรา
แม่ขอโทษ
แนมจั่งซี้อิหยังล่ะแม่
มึงเทศกูขนาดนี่มึงไปบวชซะเจ้นี่แม่มึงได้นี่
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อ่า หน้าหน้าตี้ฟังนี่เลยนะ
พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบ
หนึ่งสองสาม action
นี่เงินอีหยังซะมาหลายแถบัดนี้ฮะ
ปริญญา
หาลักเงินแต่น้อยแต่มึงฮะ
มีแต่รถไถ
นิสัยบ่ดีตัวบักกัน ฮะ
จบการ
ฮะ
ฮักงัวบ่ขาย
ศึกษาก็แค่ม
เดี๋ยว
สามทำงาน
เดี๋ยว
ผู้สาวสิเอาหยัง
รับจ้างเหือไหลไคลย้อย
โอ้
เสื้อผ้าก็เก่ามีเงินบ่พอร้อยเจ้านี่ก็รอคอย
ผู้สาวสิเอาหยัง หยังวะ
ว่ายามใดมึงสิจ่าย
ผู้สาวสิเอาหยัง
เป็นผู้บ่าวมันบ้านแต่งโตวบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจ คันน้องบ่มีไผ